สวัสดีครับ วันนี้มากันอีกแล้วนะครับกับ Fasai พาเที่ยวนะฮะมารีวิว usb สองจุดศูนย์ นะครับ to อ่า SATA ไอ ดี อี ก็ใช้ได้นะฮะ ตัวนี้ก็ใช้ได้หมดนะครับ สองจุดห้า นะครับ สามจุดห้า นะครับ ดี วี ดี ROM อ่า สุดยอดครับอเนกประสงค์จริงครับตัวนี้ ร้อยกว่าบาทนะ ในกล่องที่ให้มานะครับ สายไฟก็จะเป็นคล้ายๆกับสายคอมพิวเตอร์เป็นเป็นสายคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ นี่ สายไฟก็ ถือว่า ให้มาได้ยาวเลย นะครับก็ประมาณเมตรหนึ่ง เทได้ดีกว่า มีสายไฟนะครับ มีหนึ่งเส้นนะ ตัวนี้จะมาพร้อมภาคจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์ ห้า โวลต์ สอง แอมป์เหมือนกันนะครับ จะเป็นภาคจ่ายไฟที่เอาไว้ต่อ อ่าเข้าฮาร์ดดิสก์นะ ก็จะมีสายมาให้ จะมีสายมาให้นะ ต่ออย่างไรล่ะ นี่ ต่อยากนะครับเพราะว่า สายไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่เนี่ย นี่ครับ กว่าจะต่อได้เราก็เล่นเอาหายอยากเลยนะ เสียบกับไฟนะครับ สายนี้ก็ไปเสียบกับคอมนะครับ กับสายนี้ ขั้นต่อนะครับฮาร์ดดิสก์ ก็สายนี้ครับ ตัวเล็กนะ นี่ครับ เส้นหนึ่งก็เป็นสายไฟนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้เอาไปต่อกับ คอมพิวเตอร์นะฮะ นี่ครับเราก็มาต่อเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็ ใช้งานได้นะครับ Copy รูป Copy อะไรมาได้นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ